เฮ้ยดีว่ะตอนเนี้ย
ขอหลังสอบนิดนึง ขอ
เท่าที่สอบเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงนี้นะก็ เรามองว่ายังทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์นะแล้วก็ คงจะต้องมีการดำเนินการนะครับ
กี่ท่านนะที่ได้มีการสอบปากคำว่าทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์
ตอนนี้2 คนแล้วเหลืออีกคนหนึ่งแต่เรากำลังสอบผัดก่อนหน้าด้วย เราไม่ได้เอาเฉพาะผัดนี้ ผัดก่อนหน้าและผัดหลังเพื่อจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบอย่างอื่นด้วยนะครับเรื่องนี้ขอให้เป็นเรื่องของ งาน สืบสวนกำลังดำเนินการอยู่กองปราบดำเนินการอยู่
ที่บอกว่าไม่สมบูรณ์เนี่ยการไม่สมบูรณ์ที่เอ่ยถึงเนี่ยมันคือกรณีไหนครับหลับระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ไม่สมบูรณ์ก็คือทำหน้าที่ตามที่เป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย ไม่ครบถ้วน ไม่ทำมาแหละก็คือไม่ทำแค่นิดๆหน่อยๆจนทำให้เกิดความเสียหายอันนั้นก็ต้องไปว่ากันเรื่องกฎหมาย เราได้ตั้งกรรมการ สืบสวน นะของปปป.คู่ขนานไปกับ ตำรวจน้ำด้วย เดี๋ยวปปป.จะทำการสืบสวนเมื่อพบความผิดก็จะแจ้งข้อหา
มันเลวร้ายถึงขั้นที่คำว่าไม่สมบูรณ์เลวร้ายถึงขั้นว่าทุจริตเลยไหม
มันไม่ใช่ทุจริตแต่คุณไม่ทำหน้าที่ ให้ครบถ้วนตามที่ตล.เขามอบหมายถึงวิธีการ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เกิดความเสียหาย แสดงว่าคุณทำหน้าที่ที่เขามอบหมายไม่สมบูรณ์มันก็เลยทำให้เกิดเหตุนี้ขึ้น งั้นมันก็เข้าผมมองกันนะ คุยกันแล้วว่าเข้า157นะโอเค
ขออนุญาตครับท่านมีความเป็นไปได้ไหมครับที่จะมีความเกี่ยวพันไปเกี่ยวกับเรื่องของการรับสินบนหรือว่าจ่ายสินบนอะไรอย่างเงี้ย
เราเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเห็นว่าเรามีการ ขยายผลทำอะไรบ้าง นะ เรื่องนี้ไม่จบแค่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยว เรากำลังตามทรัพย์สินที่หายไปนะเขาของกลางหายไปแล้วเรากำลังขยายผลเรื่องอื่นอีกนะเพราะฉะนั้น เชื่อว่าเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าเจ้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ
โดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของรับสินบนนะตอนนี้มีข่าวว่ามีการส่งมอบเงินให้กันลำละ6 ล้านก่อนหน้าที่จะเรือหายเนี่ยมีข้อมูลตรงนี้ไหมตำรวจ
ไม่มีครับเป็นการดำเนินคดี นะครับเดี๋ยว พี่น้องประชาชนหรือนักข่าวจะเข้าใจ เรากำลังดำเนินการอยู่ นะครับ เราดำเนินการอยู่
นอกเหนือจากสองท่านที่ว่าไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่กระแสข่าวว่าจะมีการ
ไม่ใช่สองท่านมีหลายคน มีไม่ต่ำกว่าผมว่า 2-3 คนตอนนี้ที่เรามองว่า ทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์
และที่ว่ามีกระแสข่าวว่าจะโยกย้ายถึง5ท่านเนี่ยมันเป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มที่ทำงานไม่สมบูรณ์หรือเป็นผู้บังคับบัญชาระดับที่ต้องรับผิดชอบ
5 ท่านเนี่ยเป็นการช่วยราชการใช่ไหม
นะ
แต่ เราก็ต้องดูอีกว่า5 ท่านเนี้ยใครที่ทำหน้าที่แล้ว ครบถ้วนตามหน้าที่แล้วใครที่ยังไม่ทำหน้าที่ตัวเอง นะครับ
หมายจับ18หมายจับสำหรับลูกเรือนี่ถึงจำนวน18หมายไหมคะ
ตอนนี้ชุดสืบสวนของกองปราบกำลังสกรีนรูป จากข้อมูลที่ได้มา จากกล้องวงจรปิด
อืม
จากการซักถามพยาน
อืม
นะครับเดี๋ยวเรากำลังสกรีนอยู่ว่า ใครอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง
อืม
ตอนนี้เรา พนักงานสอบสวนของปอส. กำลังทำหนังสือ เรียกทั้ง18คนเนี่ยมารายงานตัววันจันทร์
ค่ะ
ที่ปอส. เดี๋ยวเราจะ ต้องสอบปากคำทุกปาก นะครับ
อยากให้ท่านสรุปว่าตอนนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด28ท่าน
อืม
แล้วหลบหนี
20ตอนนี้รู้สึกว่า
ไปกี่ท่าน
ผมผิดไปคนหนึ่งน่าจะ27
อืม
3ลำนี่27อุ้ย28 28 28
ค่ะ
แต่ในส่วนของ3ลำเนี้ย17
อืม
17นี่คือหนีไปกับเรือ
เรามีความเชื่อว่า17คนเนี่ยไปกันเรือแต่จะไปกี่คนไม่รู้ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้น รวบรวมพยานหลักฐานเพราะก่อนที่จะหนีวันนั้นน่ะมันมีลางบอกเหตุก็มีการขนของตอนเย็น
อืม
กล้องวงจรปิดมันจับได้
อืม
ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวก็จะเป็นพยานหลักฐานในการที่ออกหมายจับ ชุดแรกไป ส่วนชุดหลังเนี่ย เราขอเรียกทุกคนมาก่อน นะครับมาสอบปากคำมาสอบอะไรให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนถึงจะไปขออีก
การถ่ายของกันในช่วงเย็นวันนั้นเนี่ยไม่ได้ผ่าน หูตาหรือว่าสายตาของทางเจ้าหน้าที่เหรอ
อืม
คือก็เป็นแค่สังเกตว่าเขาก็ไปซื้อของขึ้นเรือหรืออะไรแล้วแต่มันอาจจะยกของมากกว่าทุกวันประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
เหมือนจะ
แล้วหลักฐานอะไรที่มันเชื่อมโยงไปยังว่าหลบหนีไปยัง กัมพูชาแล้วมีนายโจ้เป็นตัวบงการมีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ไหม
กัมพูชา
เราพยายาม สืบสวนทางเทคนิคด้วยเราพยายามสืบสวน ทางข้อมูลทางใต้ดินด้วย
ค่ะ
นะครับ แต่ทางใต้ดินเนี่ยมันมีความเชื่อแล้วว่า มีโอกาสสูงที่จะ ข้ามไทยไปแล้ว แต่ ทางเทคนิคเนี่ยมันยังกระจัดกระจายอยู่ตรงนู้นตรงนี้ขอเราไปรีเช็คก่อน
ค่ะกรณีของการข้ามไทยไปแล้วเนี่ยค่ะเส้นทางที่เขาใช้ออกเนี่ยเขาน่าจะไปทางไหน
คือทั้งสามลำที่ไปร่วมกัน
ไม่รู้ ไม่มีใครเห็น
ไป
อืม
ในที่ประชุมยังบอกไม่ได้
ค่ะ
แม้กระทั่งเราได้ไปสอบถาม เรือประมงรอบๆเนี่ย ทุกคนไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
อืม
รองครับ3ลำเนี่ยที่ไปเนี่ยมันไปด้วยกันไหมครับหรือว่าแยกกันไปจากข้อมูลใต้ดิน
ไม่มีใครเห็น
อืม
ไม่มีใครเห็น
แต่ตอนนี้ก็คือในเรือเนี่ยไม่มี
สมมุติฐาน
GPS หรือดาวเทียมแน่ๆมันอาศัยวิ่งจากแอป
ใช่ ปอส.ได้ทำการยึดไปตรวจสอบทั้งหมด
แสดงว่ามันใช้วิ่งจากแอปหรือประสบการณ์คนขับ
หนึ่งการที่จะหนีเนี่ยมันเป็นการวางแผนอาจจะเอาเครื่องมืออื่นมาใส่สองอาจจะ วิ่งโดยใช้แอปยิงดาวเทียมขึ้นไป
ค่ะ
เส้นเดินทางก็เดินไปหรือมีรถมีเรือนำก็ได้ไม่แน่เราไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อืม
นะครับเดี๋ยว ให้เราสืบสวนก่อนเดี๋ยวให้ได้ทราบข้อจริงก่อนจะแจ้งให้ทราบ
การสอบปากคำลูกเรือที่ยังเหลืออยู่ในเรือค่ะได้ข้อมูลว่ายังไงบ้างเกี่ยวข้องกับการหลบหนีบ้างไหมคะ
เมื่อกี้แบ่งงานไปแล้วเดี๋ยวชุดสืบสวนกับตำรวจน้ำจะไปสกรีนแต่ละคนเลยแล้วเรียกมาสอบปากคำเราจะเร่งออกหมายจับให้เร็วที่สุด นะ
ในส่วนสำนวนคดีท่านรองอเนกฮะ คดีตรงเนี้ยทางกองปราบรับผิดชอบอยู่ในส่วนของไอ้ น้ำมันนี่ใช่ไหมท่าน
คดีน้ำมัน
การจับกุมตั้งแต่แรก
คดีน้ำมันตั้งแต่แรกเนี่ยก็เป็นการรับผิดชอบของบก.ปส.ครับปส
แต่กองปราบมาร่วมจับกุมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเรามีข้อมูลไหมว่าไอ้เรือเนี่ย มันทำไมมันถึงได้มาให้เราจับได้มันมาจากไหนมันไปเอาน้ำมันจากใครมาแล้วมันจะไปส่งที่ไหนกองปราบมีไหม
นี่ครับ
เป็นว่าไง
ครับ เรามีข้อมูลอยู่แล้วว่า ในส่วนของเรื่องน้ำมันที่เราจับได้เนี่ย เกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือมาจากไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
อืม
เรามีข้อมูลแล้วมีข้อมูลเดี๋ยวจะเห็น
อันนี้อยู่ในสำนวนของปส.อยู่ครับ
เดี๋ยวจะเห็น
จับกลางอ่าวไทยเนี่ยค่ะช่วงไหนของอ่าวไทยหรือว่าบริเวณไหนเห็นบอกว่าปลายทางมันจะไปที่เพชรบุรีอะไรเงี้ยแต่ตอนที่จับเนี่ยเราจับตรงไหน
ไปจับที่ไหนมาฮะ
ก็ห่างจากฝั่งประมาณ หลายไมล์ทะเลอยู่ครับ อยู่ห่างจากฝั่งอยู่
ถ้าเทียบแล้วก็คือน่าจะจังหวัดไหนละแวกไหนพอเขาเดาได้ไหม
ไป อยู่นอกอยู่น่านน้ำสากล ครับ
อืม
อ๋อแล้วไอ้เรือเนี่ยมันเป็นการไปวิ่งเอาน้ำมันจากเรือใหญ่ มาเพื่อจะมาเข้าชายฝั่ง เรือใหญ่ยังไงอธิบายพฤติกรรมหน่อย
พฤติการคร่าวๆก็คือไปรับ น้ำมันจาก เรือใหญ่ที่แทงเกอร์อยู่ในทะเลครับ ครับ
แล้วเอาเข้ามามันจะไปไหนฮะ
ก็ขึ้นฝั่งครับขึ้นฝั่ง
บริเวณ
อันนี้มีหลายจุดครับ
เท่าที่มีข้อมูลครับ
ก็มีทั้งฝั่งอ่าวไทยเนี่ยครับทั้งในส่วนของเพชรบุรีสมุทรสาครหรือไม่ก็ทางใต้ครับ
ซึ่งตรงนี้มันไปเชื่อมโยงกับ คุณโจ้ปัตตานีในส่วนไหนฮะเรือเป็นเจ้าของคุณโจ้
อัน นี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับมันอยู่ในสำนวนเดี๋ยวขอเรากำลังขยายผลในบางส่วนอยู่ครับ
มีเส้นสตังไปถึงคุณโจ้ไหม
คราวนี้ขออยู่ในสำนวนก่อนครับอันนี้ก็ตรงเรียนนี้ตรงนี้เรา หลังจากที่เราจับล็อตแรกแล้วเนี่ยก็มีการเราพบหลักฐานอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงอีกหลายส่วนอันนี้ขอสงวนไว้นิดนึงครับเรากำลังดำเนินการอยู่
มองยังไงกับคุณโจ้ในฐานะผู้ต้องหาหลบหนีถึงได้ขาใหญ่ขนาดนี้
อันนี้เราอย่างที่บอกว่าจะพูดถึงคุณโจ้เราก็ต้องมีหลักฐานที่อ้างอิงถึงนะครับตอนนี้ขออนุญาตไว้ส่วนนี้ไว้นิดนึงก่อนครับ
แต่ตำรวจมีข้อมูลใช่ไหมว่าเรือนี้เป็นของคุณโจ้
มีหลักฐานแต่ว่าอันนี้ขอไม่ยังไม่ยืนยันแล้วกันว่าเป็นของคุณโจ้หรือไม่แต่เรามีหลักฐานแล้วกันว่าใครเกี่ยวข้องอะไรบ้าง
แต่ตำรวจทราบไหมว่าคุณโจ้ไปอยู่เพื่อนบ้าน
อันนี้เป็นข้อมูลที่ทราบกันอยู่ทั่วไปอยู่แล้วครับ
กองปราบลงพื้นที่มาก่อน1วันเนี่ยค่ะได้ในเรื่องของการเข้ามีการให้การช่วยเหลือกับกลุ่มเรือประมงที่หลบหนีไปไหมคะ
นะฮะ คืออันนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยทางในส่วนของกองปราบเรานะครับก็ทางฝ่ายสืบสวนเรากำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นะครับข้อมูลอยู่แล้วว่า เรื่องนี้ต้องละเอียดนะครับต้องละเอียดเพราะว่าเราต้องหาคนที่เกี่ยวข้องหรือทำผิดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าในส่วนของท่านผู้การตำรวจสอบสวนกลางนะครับหรือทางผู้บัญชาเนี่ยก็ได้มีการกำชับและ สั่งให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเต็มที่ครับ
เราพบผู้ที่ให้การช่วยเหลือหรือยัง
อันนี้กำลังตรวจสอบอยู่ครับอันนี้กำลังซักถามอยู่นะครับ
หรือว่าเข้ามาแบบดึงหนวดของตำรวจไปเลยนะอะไรเงี้ยมัน
กระตุกกระตุกกระตุกหนวดเสือ
ห่างแค่แบบ นิดเดียวเอง
ก็ มันเราว่าทุกคนไม่ใหญ่กว่ากฎหมาย นะเราอย่าไปคิดว่ามากระตุก ผมว่าเราต้องยอมรับว่าเจ้าที่ตำรวจบกพร่องเอง นะ บกพร่องเอง ซึ่งเราก็ให้ตำรวจน้ำไปหาวิธีแก้ไข เพราะยังมีอีกหลายจุดที่ยังล่อแหลมประมาณนี้อยู่ เพราะฉะนั้น เรามองว่า ถ้า เขาแน่จริงเนี่ยเขาก็คงอยู่ในประเทศไทยแหละเขาก็คงไปตามตอนนี้ไม่แน่จริงก็คงต้องหนีต่างประเทศ แล้วก็คงจะต้องเจออีกเรื่องหลายเรื่องหลายราวนะครับ ทางพวกเราเนี่ยมันพวกบังคับใช้กฎหมายนะครับก็ต้องตามไล่จับกลุ่มคนพวกนี้ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเขาเป็นโอกาส เราบกพร่องเองเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราก็แก้ไขแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตามเอาคืนนะครับ
เจอพิกัดบ้างยังครับประสานทางใต้ดิน
รู้นะไม่รู้หรอกมันไม่เกินความสามารถหรอกนะครับไม่เกินความสามารถหรอก
แสดงว่าเราพอรู้แล้วว่ามัน
แสดงว่าเร็วๆจะมีข่าวดี
ได้เรือกลับแน่นอน
เราทำทุกมิตินะครับแล้วเราก็ ทั้งใต้ดินบนดินเราก็ทำหมดนะครับเราอยากเอากลับมา โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ